มาดูข้อนี้กันนะครับ โจทย์เขาบอกว่าจากรูปที่กำหนดให้จงหาพื้นที่สีส้ม ว่ามีกี่ตารางหน่วย R คือรัศมีของวงกลมทั้งสองนะครับ นี่ครับรัศมี ทีนี้ก็จะมีกขคมาให้ ว่าตรงกับข้อใดนะครับ อ่ะเรามาดูวิธีการนะครับผม ให้เราดูนะครับว่าวงกลมสองวงนี้มีรัศมีเดียวกันนะครับ นี่คือรัศมีอันเดียวกัน นี่รัศมี นี่อันนี้คือรัศมีนะครับ และอันนี้ก็คือรัศมีของวงนี้ ซึ่งรัศมีของวงกลมทั้งสองจะมีขนาดเท่ากันนะครับ ดังนั้นเราสามารถทำแบบนี้ได้ครับ ก็คือเราสามารถขีดเส้นตรงนี้มานะครับ นี่จากจุดนี้ เส้นสองเส้นนี้จะมีความยาวเท่ากับรัศมี เพราะว่าเส้นนี้คือรัศมีของวงนี้นั่นเองนี่ครับ ยาวมานี่ เส้นนี้ก็คือรัศมีของวงนี้เนี่ยครับ ฝั่งนี้ ดังนั้นสองเส้นนี้ยาวเท่ากัน และยาวเท่ากับเส้นด้านล่างด้วย ดังนั้นอันนี้จึงเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ สามเหลี่ยมด้านเท่าจะมีมุม มุมละหกสิบองศา สามมุมหกสิบองศาเท่ากันครับผม ดังนั้นถ้าเกิดเราทำด้านล่างก็จะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเช่นกัน เราก็จะได้สามเหลี่ยมด้านเท่าสองลูกประกบกันอยู่แบบนี้นะครับ ทีนี้วิธีการหาพื้นที่เราหาสีส้ม เราหาฝั่งหนึ่งก่อน หาสีส้มแค่ฝั่งเดียวพอ จากนั้นเราก็ไปคูณสองมันก็ได้สีส้มสองข้างนั่นเองครับผม วิธีการหานะครับ ให้เรามองภาพแบบนี้นะครับ รูปวงกลมนี้นะครับ ลบ รูปเนี่ย เนี่ยรูป รูปคล้ายๆสามเหลี่ยมแต่ว่าเป็นส่วนโค้งอะครับ สองอัน อันนี้คูณสองนะครับ อันนี้คือมีอยู่สองอันนะครับ ก็คือ เดี๋ยวครูเปลี่ยนสี เดี๋ยวจะวาดให้ดูนะครับ เนี่ยก็คือพื้นที่ตรงเนี้ย มองเห็นหรือเปล่าครับ แล้วก็ตรงเนี้ย ก็คือมันมีสองชิ้น พอลบอันนี้เราถึงจะได้พื้นที่ที่เป็นวงกลมแล้วก็โค้ง ตรงนี้โค้งนะครับ นี่แบบนี้ ทีนี้เราก็มาคูณสอง อันนี้คือวาดรูปให้ดูนะครับ นึกภาพออกใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็ไปดูว่าไอ้พื้นที่แต่ละที่เนี่ยมันมีสูตรในการคำนวณยังไงบ้างนะครับต่อกันเลยนะครับ สูตรการหาพื้นที่ sector ของรูปวงกลมนะครับ นี่วงกลมจะเป็นพื้นที่ตรงนี้ก็คือ sector คือความจริงฝั่งนี้ก็ sector เหมือนกันครับ แต่มันคนละข้างกันนะครับ ก็คือเอามุมเนี่ย ส่วนสามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบนะครับ คูณพายและคูณ r กำลังสอง ต่อไปเราไปดูพื้นที่ต่อไปนะครับ พื้นที่ สามเหลี่ยมด้านเท่านะครับนี่สามเหลี่ยมด้านเท่าสามด้านยาวเท่ากัน สูตรก็คือ square root สามส่วนสี่ คูณด้านกำลังสองนะครับด้านยกกำลังสองความยาวด้านนะครับ ด้านทั้งสามด้านยาวเท่ากันเพราะฉะนั้นเอาด้านไหนก็ได้เรามาดูนะครับ วงกลมเนี่ยเดี๋ยวครูวาดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้จะยาวนะครับคลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยเพราะว่า อยากจะอธิบายช้าๆให้เข้าใจครับเพราะว่ามันคิดหลายคิดหลายอย่างนะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบองศา สาเหตุที่เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเพราะว่ามี มีสองสองอันถูกไหมครับอันนึงมีเนี่ยเนี่ยมีอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย สามเหลี่ยมอันนึงหกสิบสองอันก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ฝั่งนี้ก็คือ สามร้อยหกสิบลบหนึ่งร้อยยี่สิบก็จะเหลือสองร้อยสี่สิบองศา อันนี้สองร้อยสี่สิบองศานะครับเนี่ยมุมนี้มุมกลับ เราก็หาพื้นที่สองร้อยสี่สิบมาก่อน ซึ่งพื้นที่สองร้อยสี่สิบนี่ครับใช้สูตรนี้ครับผม เดี๋ยวครูย่อย่อตรงนี้ก่อน ดูนะครับ เราก็จะได้สูตรออกมาเป็น สองร้อยสี่สิบส่วนสามร้อยหกสิบ คูณพายแล้วก็ r กำลังสอง นะครับ ต่อไปเราต้องหาพื้นที่ตรงนี้ครับเนี่ยเสี้ยวเล็กๆเนี่ย เสี้ยวเสี้ยวเล็กๆนี้ก็จะมาจาก sector ของวงกลมเช่นกันครับ ลบสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมด้านเท่าคือความจริงมันจะมีสอง สองอันติดกันถูกไหมครับ แต่เราต้องการชิ้นเล็กๆเพราะฉะนั้นเราหาชิ้นใหญ่มาก่อนแล้วก็ลบสามเหลี่ยมที่เป็นตรงนี้ออกไปมันก็เลยจะเหลือแค่ชิ้นเล็กๆนั่นเอง ทีนี้สูตรในการหาพื้นที่ตรงนี้ก็คือ หกสิบ ส่วนสามร้อยหกสิบ เพราะว่าสามเหลี่ยมมีหกสิบองศานะครับแสดงว่า sector ตรงนี้ก็คือมุมหกสิบองศา คูณพายและคูณ r กำลังสอง ยังไม่พอครับต้องลบด้วย ลบลบพื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่านี่ครับสามเหลี่ยมด้านเท่า ลบ square root สามส่วนสี่ คูณด้านกำลังสอง แล้วด้านคือเท่าไหร่ ด้านของสามเหลี่ยมมันก็คือรัศมีของวงกลมนั่นเองครับ ทีนี้เราก็จะได้ตรงนี้ออกมานะครับ ซึ่งยังไม่พอครับอันนี้มันแค่ชิ้นเดียวสูตรนี้คือ อันนี้ชิ้นหนึ่ง แต่ว่าเราต้องการสองชิ้น สองชิ้นเพราะว่านี่ครับ นี่ครับเราต้องเอาออกสองฝั่ง แล้วก็เอาสองมาคูณ ทีนี้สูตรทั้งหมดจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะเขียนสูตรทั้งหมดให้ดูนะครับ สูตรทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือ สองร้อยสี่สิบ ส่วนสามร้อยหกสิบ พาย r กำลังสอง ลบสอง คูณอยู่กับหกสิบส่วนสามร้อยหกสิบ พาย r กำลังสองลบ square root สามส่วนสี่ r กำลังสอง ความจริงยังไม่หมดนะครับ สูตรนี้ก็คือพื้นที่วงกลมวงเดียวนะครับเพราะฉะนั้น โจทย์ต้องการพื้นที่สองวงแล้วก็เอาสองไปคูณอีกทีหนึ่งสองคูณแล้วก็ใส่วงเล็บให้สักหน่อย สองคูณไอ้ที่เราคำนวณมาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวครูอธิบายนิดนึงนะครับเผื่อบางคนอาจจะตามไม่ทันนะครับ สูตรนี้นะครับ มันก็คือพื้นที่ตรงนี้ นี่ วงกลมอันใหญ่นะครับ อันนี้นะครับ ก็คือ ชิ้นส่วนเนี่ยชิ้นส่วนเนี้ย อันนี้ก็คือ สามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ เราเอาชิ้นส่วนนี้มาก่อนแล้วก็ลบสามเหลี่ยมด้านเท่า ทีนี้ เราก็คูณสองครับเพราะมันมีสองชิ้นเราก็เลยต้องเอาสองคูณ ไอ้ชิ้นใหญ่ๆตรงเนี้ย ลบกันออกนี่ครับ อันนี้เห็นภาพแล้วใช่ไหมครับเอาชิ้นใหญ่มาลบกับชิ้นเล็ก สองชิ้นนั่นเองนะครับทีนี้ เราจะเอาสูตรทั้งหมดพวกนี้ไปคำนวณต่อ นะครับว่า มันจะตรงกับตัวเลือกข้อไหนระหว่างกขคงนะครับ ทีนี้มาดูต่อนะครับ อันไหนตัดได้เราก็ตัดไปเลยครับผมนี่ครับ ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ อันนี้หก หนึ่งเป็นหก หก หก สาม หกนะครับ สิบสอง สองเป็นยี่สิบสี่ สิบสอง สามเป็นสามหก เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ครับ เราก็จะได้สอง คูณอยู่กับ สองส่วนสาม พาย r กำลังสองลบ สอง คูณอยู่กับหนึ่งส่วนหก พาย r กำลังสองลบ square root สามส่วนสี่ r กำลังสอง นะครับ อ่ะวงเล็บปิด ทีนี้ เราเอานี่ครับ ลบสองเนี่ย คูณเข้าไปข้างในครับผม คูณเข้าไปข้างใน เราก็จะได้อ่ะลบสองคูณ หนึ่งก็เป็นลบสอง อ่ะส่วนหกเหมือนเดิมครับ แล้วก็พาย r กำลังสอง ลบสองคูณลบ square root สามก็จะเป็น บวก สอง square root สามส่วนสี่ r กำลังสองนะครับก็คือลบคูณลบเป็นบวกนะครับอันนี้ไม่งงนะครับ ทีนี้ ชุดนี้ก็มาเหมือนเดิมครับ ก็จะเป็นเศษสองส่วนสาม พาย r กำลังสองนะครับ ทั้งหมดก็ คูณสองเหมือนเดิมนะครับนี่เลขสองเอามาคูณเหมือนเดิม ทีนี้ต่อไปเราก็เอาเลขสองข้างหน้าคูณเข้าไปข้างในนะครับคูณเข้าไปข้างใน คูณเข้าไปข้างในทั้งหมดนะครับ อ่าก็จะได้ สอง สองเป็นสี่ ก็จะได้เศษสี่ส่วนสาม พาย r กำลังสอง ลบ เศษสี่อ่ะสองคูณสองเป็นสี่อีกนะครับ สี่ส่วนหก พาย r กำลังสองแล้วก็บวก สองคูณสองก็เป็นสี่อีกครับก็เป็นสี่ square root สามส่วนสี่ r กำลังสองเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้อันไหนตัดได้เราก็ตัดไปครับผมอันนี้ตัดได้ครับ สอง สองเป็นสี่ สอง สามเป็นหก สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ หนึ่งเป็นสี่ตัดเสร็จแล้วนะครับพอตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ เศษสี่ส่วนสาม พาย r กำลังสอง ลบเศษสองส่วนสาม พาย r กำลังสอง แล้วก็บวก square root สาม r กำลังสองสังเกตดูนะครับว่าอันนี้จะเป็นเศษส่วน แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เศษส่วนดังนั้น ถ้าไม่ใช่เศษส่วนนะครับแสดงว่ามีส่วนเป็นหนึ่งครับ แต่เราจะบวกลบกันเราก็ต้องทำส่วนให้เท่ากันถูกไหมครับ ดังนั้นเราก็เอาเลขสามนะครับ ไปคูณทั้งเศษและส่วน นี่ครับ คูณเข้าไปคูณเข้าไป เราก็จะได้ เศษสี่ส่วนสามพาย r กำลังสองลบเศษสองส่วนสาม พาย r กำลังสองแล้วก็บวก สาม square root สามส่วนสาม r กำลังสอง ทีนี้ เราสังเกตเห็นใช่ไหมครับว่ามันจะมีบางตัวที่เหมือนกันดังนั้นเราจะใช้วิธีดึงตัวร่วมออกมาข้างนอกนะครับ ดึงตัวร่วมออกมาข้างนอกนะครับนั่นก็คือนี่ครับตัวที่เหมือนกันก็คือ r กำลังสองส่วนสามถ้าหากใครที่ยังงงตรงนี้นะครับเดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูใหม่ความจริงตรงนี้เราสามารถเขียนแบบนี้ได้ครับ สี่ พาย r กำลังสองส่วนสามแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลบสอง พาย r กำลังสอง ส่วนสาม แล้วก็บวก สาม square root สาม r กำลังสองส่วนสามความจริงเราเขียนแบบนี้ได้ครับ ดังนั้นตัวที่เหมือนกันมันก็จะเป็นอย่างนี้นี่ครับอันนี้ ที่ครูเขียนให้ดูใหม่เผื่อบางคน ตามไม่ทันนะครับ ทีนี้เราก็จะดึง r กำลังสองส่วนสามออกมาข้างนอกนะครับ ก็จะได้เป็น r กำลังสองส่วนสามคูณอยู่กับ สี่ พาย ลบสอง พาย บวกสาม square root สามนั่นเองนะครับ อ่ะเราก็ทำในวงเล็บได้เลยครับสี่พายลบสองพายเหลือสองพายครับผม บวกสาม square root สาม r กำลังสองมาเหมือนเดิมครับ ทีนี้ คำตอบก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ เราไปดูตัวเลือกกขคงกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวเลือกเขาเอาวงเล็บมาไว้ข้างหน้า แล้วก็เอา r กำลังสองที่เป็นเศษส่วนไปไว้ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเราลองสลับกันดูนะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็จะได้สองพาย บวกสาม square root สาม แล้วคูณ r กำลังสองส่วนสามนะครับสองพายบวกสาม square root สาม คูณ r กำลังสองส่วนสาม นี่นะครับ ทีนี้ไปดูใหม่ว่าตรงกับข้อไหนนะครับ สองพายบวกสาม square root สาม คูณ r กำลังสองส่วนสาม ซึ่งก็คือนี่ครับ คอควายนะครับ สองพายบวกสาม square root สามคูณ r กำลังสองส่วนสามนะครับ โอเคนะครับ